พาไปดูอะไรจ้าอย่าบอกว่าตัวเองนะไม่เอานะ
เอาจะพูดพอดี
ผมไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอาขอเปลี่ยนเลยขอเปลี่ยนอะไรที่มันดูแบบว่าดูมีอนาคตดูดีมีอะไรให้ผมรู้สึกดีบ้าง
เอาเหรอ ขอร้องไม่ได้เหรอ ก็นี่จะบอกว่าดอกไม้
อ๋อ
แบบที่ดิฉันใส่อยู่ค่ะไปดูดอกกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสูงโน่นนะคะช่อดอกท่วมหัวกันเลยทีเดียวนี่คือดอกไม้ที่พูดถึงค่ะต้นเพชรหึงหรือว่าต้นว่านหางช้าง
เพชรหึง
เพชรหึง
อุ้ยชื่อแปลกจังเลยอ่ะ
เอาไปปลูกเนี่ยรับรองแฟนนะ ไม่หึงอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
เหมือนจะหึงก็ไม่หึงเพชรหึงนะคะบานสะพรั่งแล้วที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชจังหวัดตรังค่ะเป็นศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่2นะคะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวกันไปเลยละกันเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยค่ะและกล้วยไม้ชนิดนี้นอกจากว่ามันจะใหญ่โตแล้วมันยังบานสะพรั่งเกือบ500กอโอ้โหคิดดูว่ากลิ่นมันจะหอมตลบอบอวนขนาดไหนและสีสันก็สวยงามค่ะศูนย์ขยายพันธุ์พืชนี่เขาทำอะไรตั้งหลายอย่างนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อ อยากจะได้กลับบ้านพี่ก็ทำอะไรนะเอาไปถ่ายรูปได้ค่ะถ้าอยากจะซื้อก็ซื้อได้แล้วเขาก็ขายผักสวนครัวด้วยบางคนพาครอบครัวไปถ่ายเห็นไหมคะใส่เสื้อเหลืองกันไปเลยนะคิดว่าจะถ่ายแล้วมันจะต้องกลืนจะต้องสวยงามวางแผนกันมาอย่างดีนะคะซึ่งตอนนี้มันออกดอกแล้วอย่างที่บอกว่าดอกมันยาวตั้ง
ได้ไหมขายไหม เฮ้ยสวยมากเลยนะดูสิ
1-2 เมตรแล้วดอกสมบูรณ์แข็งแรงมากเขาปลูกเก่งนะคะแน่นอนว่ามีดอกไม้ที่ไหนก็ต้องมีมวลหมู่แมลงภู่ผึ้งไปตอมนะคะเพื่อจะกินน้ำหวานเกสรดอกไม้สร้างความตื่นตาตื่นใจมากเลย
แหมมวลหมู่แมลงภู่ผึ้ง ครับ
การเพาะพันธุ์นี่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายค่ะคือเขาพยายามจะเพาะเนื้อเยื่อเพราะอะไรรู้ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่เพาะเนื้อเยื่อก็ต้องไปเอาออกมาจากป่าเดี๋ยวก็ผิดกฎหมายพอเพาะเนื้อเยื่อก็ได้ทีละเยอะๆก็นำมาปลูกนำมาประดับตกแต่งได้ง่ายค่ะแต่ปลูกไม่ง่ายเท่าไหร่หรอกเพราะว่ากว่าจะออกดอกนั้นน่ะ5
ครับ
ปีค่ะ
โอ้
ปลูกตั้งนานก็ต้นมันใหญ่นะคะปลูก5 ปีแล้วพอออกดอกนี่ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีราคานะคะต้นหนึ่งหลักพันถึงหลักหมื่นเลยจำนวนช่อดอกก็สวยงามกันไปตามท้องเรื่องอันไหนช่อเยอะก็แพงหน่อยค่ะจะออกดอกช่วงตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนของทุกปีสำหรับเกษตรกรท่านไหน
ครับ
เห็นไหมคะว่ามันแพงถ้าอยากจะปลูกเพื่อจำหน่ายหรืออยากจะไปได้ต้นพันธุ์เล็กๆมาเขาก็ขายนะคะถึงแม้ว่าต้นมันจะเป็นหมื่นเป็นพันแต่เขาขายต้นละ5
ครับ
บาทถึง70 บาท
โอ้ก็ไม่แพงนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็อยากจะช่วยเกษตรกรนะคะพี่วรรณาพรหมบุญทองผู้อำนวยการศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่2จังหวัดตรังก็บอกว่าว่านเพชรหึงนี่นะคะมันใหญ่มากและต้นหนึ่งเนี่ยมันมีช่อดอกต้อง 35-40 ช่อ
ครับ
ช่อหนึ่งบานตั้ง2 เดือนกว่านะคะแล้วก็เริ่มบานตั้งแต่นู่นน่ะมิถุนายนจนถึงกันยายนของทุกปีโอ้โหปลูกไปคุ้มมากเลยใช้บังแดดบังร่มนั่งกินข้าวใต้ต้นกล้วยไม้ได้เลยอะค่ะ
โอ้โหบรรยากาศดีนะอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่วรรณากันหน่อยนะฮะ
ค่ะ ไปค่ะ
35-40 ช่อนะคะ บางต้นแต่บางต้นก็ประมาณ10กว่าช่อนะคะแล้วช่อจะยาวมากแล้วก็บาน อยู่นานบานทนและก็นานนะคะประมาณ2 เดือนก็เริ่มตั้งแต่ ปกติฤดูกาลก็ประมาณปลายมิถุนายนนะคะถึงจะบานไปจนถึงเดือน ปลายสิงหาคมหรือว่าต้นกันยายนนะคะมันก็จะบานนาน และก็บานทนนะคะ
จุดเด่นของเขา
ถ้าสนใจนะคะที่จะปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับหรือเสริมรายได้นะคะก็ที่ศูนย์ก็มี จำหน่ายให้นะคะตามโครงการ ระเบียบกรมส่งเสริมการเกษตรว่าด้วยเงินรายได้จากการดำเนินงานส่งเสริมด้านการเกษตรจะมีจำหน่ายให้ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไปปลูกเพื่อ ประดับหรือว่าจะปลูกเป็นอาชีพก็ได้นะคะ
คอนเซ็ปต์เขาน่าสนใจดิฉันจะเอาไปใช้มั่งอยู่นานบานทน
ใช่ โอ้อยู่นานบานก็ทนด้วยเยี่ยมมากอันนี้คือปลูกที่จังหวัดตรังนะอันนี้น่าจะเป็นไอเดียสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้
บานทนค่ะ
ลองเอาไปพิจารณาดูเพราะว่าตอนนี้ถ้าลำพังพวกยางพาราหรือว่าสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยราคามันต้องใช้คำว่าดิ่งเหวลงทุกวัน
อืม มันขึ้นขึ้นลงลงเอาปลูกเสริมก็ได้นี่คะปลูกตามหว่างตามร่อง
โอ้โห ใช่อันนี้ก็คือโอ้โหดูสิ มัน5 ปีเนี่ยอายุมันพอๆกับทางด้านของปาล์ม
ค่ะ
พอๆกับยางพาราเลยนะ
ก็เหมือนไม้ผลเลยแหละ
เนี่ยลองเอาไปเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดูก็ได้นะครับว่า
ไม้ยืนต้น ค่ะ คุณรินอยากปลูกอะไรอ่ะ
คุณดีมเหรอ ปลูก แหมโยนมาเร็วนึกไม่ออกเลยขอโทษที